สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดลอง ทดสอบไอตัวตัวแรงของผมกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็จูนไว้พอประมาณแล้วนะ แต่ว่ากลับมาทีไรมืดตลอด นี่ครับ มืดครับ ก็เลย ลองกันมืดๆนี่แหละ กลางคืนนี่แหละครับ ก็ตอนนี้ชาร์จแบตไว้ละ ชาร์จแบตไว้ละ แปดสิบสี่จุดแปด โวลต์ครับ นี่ แล้วก็จูนไว้แล้วครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะ จะจะได้ขนาดไหนครับ อันนี้ก็จูนไว้แล้วนะ จูนไว้ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ตรงนี้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับมือเร่งครับ ไว้ สองร้อยห้าสิบ กับ สองร้อย ครับ ส่วนเกียร์ครับ อ่ะเกียร์ เดี๋ยวพอดีใช้มือเดียวในการ ในการปรับครับ นี่ครับ ตั้งค่าไว้ตามนี้ครับ กล่อง EM หนึ่งร้อย ครับ ล้อ สาม วัตต์ แบตแค่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ แค่ ยี่สิบ แอมป์เท่านั้นครับ ตรงนี้ตั้งไว้ สามพัน เลยครับ ข้างหลังนี่ ห้าร้อย นี่ครับ แล้วก็รอบเอาไว้สูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เลย นี่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย รอบครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอัดได้เต็มเปล่า เพราะว่ารถมันเบาครับ รถมันเบาเนี่ย รถมันล้อนิดเดียวครับ อาร์มก็เป็นอาร์มเดิม เนี่ย มัน มันอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรง ดูโช้คยังก้องแก้งก้องแก้งเลย ก็เลยยังไม่อยาก ตั้งไว้มากครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาดู speed ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์หนึ่งตั้งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์สอง เจ็ดสิบ ส่วนเกียร์สามตั้งไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง test speed อย่างอื่น นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โพ ของแม่เหล็กเนี่ยตั้งไว้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เนี่ยตั้งไว้ ยี่สิบสาม ครับ แล้วก็ปรับไว้ประมาณนี้เลยครับ ส่วนดิส อันนี้ก็เป็น display เดี๋ยวลอง speed ให้ดูก่อน นี่ครับ เกียร์สาม อันนี้ปรับไว้เกียร์สามก่อนนะ เพราะเกียร์อื่นไม่ต้องดูหรอก นี่เกียร์สามครับ แรงจริงครับ เนี่ยฟีดเลย ผมบอกให้ครับ ยกล้อได้สบายเลยครับ <laughs> สุดยอดครับ เมื่อวานผมเผายางเล่นนี่ ผมลอง burn ยางเล่นมันเหม็นเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลอง speed กันดูดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยว โอ้โห อันนี้ผมใส่หมวกกันน็อกไม่รู้ว่าจะเห็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวว่าพอดีมันมืดครับ ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะออกมาที่มันแสงสว่างกันหน่อย เดี๋ยวจะมาลอง top speed กันหน่อย ตอนนี้ก็ ไอจิ๋วครับ ตรงนี้ค่อยมีแสงสว่างหน่อย ค่อยมารีวิวกันพอได้ อันนี้แบตก็ยังไม่ยุบเลยเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ แปดสิบสี่ ตกไปสองโวลต์ครับ ตอนนี้เหลือ แปดสิบสองละ แปดสิบสองจุดสอง เดี๋ยวเราค่อยมาดู top speed กัน ผมจะเอา โทรศัพท์ผมอัด top speed ไว้ด้วยดีกว่าจะได้รู้ว่า top speed มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ กับโปรแกรม จี พี เอส นะ เดี๋ยวหาโปรแกรม จี พี เอส ก่อนอยู่ไหนวะ นี่ครับเดี๋ยวหาแอป จี พี เอส เราจะได้ เช็คค่ามันเลยว่าจะอยู่ความเร็วที่ประมาณเท่าไหร่ แต่จริงๆมันแรงจริงครับรถมันเล็กครับรถมันเล็กแล้วมันเบามากเลย กับล้อตัวเนี้ย คิว เอส สาม สามพัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนอยากลองว่ะสงสัย มันเห็นตัวแรงผมมันอยากลอง ไปแล้วสงสัยมันอยากจะลองกับ ไอ้จิ๋วของผม เดี๋ยวเจอไอ้จิ๋วของผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน รอเอาอันไหนดี เราจะเอาประมาณไหนดีครับนี่มันก็จะบอก อนาล็อกหรือว่าเป็น ดิจิตอลหรือว่าจะเป็นแผนที่ดีครับ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าจะได้ record กันไปในตัวเลยนะ ขอขอตั้ง record กันแป๊บหนึ่ง Mobizen จะได้ record หน้าจอกันครับ โม เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีผมถือจากหมวกกันน็อกไง โอเคเดี๋ยวจะใช้แอปไอตัวนี้ในการอัดนะ นี่ครับ ใช้แอปตัวนี้ในการอัด speed ครับตอนนี้ก็ผ่านมาสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ในตะแกรงหน้ารถของเราเลย แล้วเดี๋ยวมาลอง speed กันอีกรอบหนึ่งนะ ว่าจะประมาณไหนเดี๋ยวว่าจะขี่ไปทางนู้นแล้วก็วนกลับมา ลอง speed กันหน่อยว่าจะอยู่ประมาณไหนครับ เตรียมมาดูกันขอใส่หมวกกันน็อกก่อนแป๊บหนึ่ง อันตรายครับรถมันแรง ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินหรือเปล่านะพอดีผมใช้ตัว GoPro ในการอัด โอเค ไป ลองกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ขอให้รถมันโล่งๆกันครับ เดี๋ยวให้รถมันโล่งๆกันก่อน ไม่ต้องโล่งหรอกเพราะว่ารถเราแรงกว่ารถบรรทุกอยู่แล้วไปเลยดีกว่า ไปครับรถมันเบาเกินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเมื่อกี้ รถมันเบารถมันเบาเกินครับรถมันจะยกล้อว่ะ เดี๋ยวโทษทีครับโทษทีครับ ชิบหาย ลืม ลืมลืมกดกด record โอเค ใช่เอ้ยลืมลืมลืมกดอัดลืมกดอัดครับเดี๋ยวต้องอัดนี่ก่อนแล้วก็ record หน้าจอนี้ด้วย โอเคโอเคนะครับพอดีลืมลืม มาดูกันใหม่ครับ แรงเกิน เดี๋ยวขอกลับมาอยู่ที่เดิมครับให้รถมันโล่งกันก่อนจะได้ลอง speed ตอนนี้รถมันเยอะครับผมต้องรอให้รถมันน้อยก่อน เพราะว่ามันมันแรงเกินครับตอนนี้ไฟก็เหลืออยู่ที่แปดสิบโวลต์ละไฟตกมาประมาณห้าโวลต์ละ เดี๋ยวจะได้ลองอัดเดี๋ยวรอให้รถมันโล่งก่อนครับ รอรถรอรถโล่งๆก่อน เดี๋ยวรอรถโล่งๆกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับค่อยค่อยไปกัน มันแรงจริงครับเมื่อกี้ก็ลืมอัด speed ไว้ เดี๋ยวรอดูรอดู พวกดูคตงดูคติเดี๋ยวจะแซงให้หมดเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง รอให้รถมันโล่งก่อนครับ จริงๆก็พอได้อยู่นะ แต่ว่ารถพวกนี้มันช้าครับรถผมมันแรงกว่าเยอะ ขนาดไฟเหลือแค่แปดสิบโวลต์นะ แซงให้หมดเลยพวกนี้เนี่ย โอเคครับเริ่มโล่งแล้วไปกันเลยดีกว่า ให้รถเป็ดไปก่อน จะแซงผ่านรถเป็ดไปเลย โอเคครับถนนโล่งแล้วไป โอเคครับตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว แบตก็เหลืออยู่แค่เจ็ดสิบแปดนะครับ กับการเอาไป วนมาประมาณ น่าจะได้สัก ไม่ถึงสิบกิโลหรอกครับระยะทางไม่แน่ใจเหมือนกันก็แบตเหลือเจ็ดสิบแปดครับเดี๋ยวจะชาร์จทิ้งไว้ให้มันเต็ม แล้วเดี๋ยวค่อยไปลองใหม่มันไม่สามารถอัดได้เต็มที่ครับรถมันเบาเกินแล้วก็อันตรายครับ ผมมองว่ามันจะล้มอะครับ รถมันจะล้มเพราะว่ามันเบามากเลยรถเนี่ยเบาเบา อืมยังไงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนล้ออาจจะเพิ่มขนาดหน้ายางให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็น่าจะต้องใส่กันสะบัด อาจจะต้องใส่กันสะบัดล้อหน้าด้วย แล้วก็อาร์มหลังอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ